ครับ คราวนี้ผมก็เตรียมน้ำมาแล้วครับ นี่ครับ ผมเอาปั๊มไว้ในนี้แล้ว นะ นี่ครับ ปั๊มน้ำ โอ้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  นี่นะปั๊มน้ำแล้วนะ แล้วก็มีสายแล้ว คราวนี้ถ้าผมเปิดสวิตช์ขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้ดินยังแห้งอยู่ถูกไหมครับ เพราะว่า อ่า ยังไม่มีความชื้นเกิดขึ้น ปั๊มน้ำจะดูดน้ำใส่ทันทีเลยนะครับ ดูดน้ำใส่ คราวนี้เดี๋ยวผมก็ให้มีความชื้นมา พอมีความชื้นมาปุ๊บ ก็หมายความว่าตรงนี้มีน้ำแล้ว ก็แสดงว่าทำไมครับ ก็แสดงว่า ปั๊มก็ทำไมครับ ต้องหยุดทำงาน เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเนี่ย จุ่มลงไปในน้ำเลยก็ได้ แต่ตอนนี้เบื้องต้นนี่ยังไม่มีน้ำเดี๋ยวมันจะ อ่าทำไมครับ มันจะเปิดปั๊มตลอดเวลานะ โอเค คราวนี้ผมก็เปิดสวิตช์แล้ว เดี๋ยวก็ทำไมครับ นี่ผมเปิดสวิตช์แล้ว น้ำดูดเลยไหมครับ ผมดูดน้ำมาแล้ว นี่ผมให้มีความชื้นมานะ เห็นไหมครับ หยุดละ หยุดแล้วนะครับ อ่า ไม่มีน้ำไหลละ น่าดูนะ ไม่มีน้ำไหลละ ไม่มีน้ำไหลแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเอาความชื้นออกนะ น้ำไหลต่อ ผมปิดใหม่นะ เอามีความชื้นมา น้ำหยุดได้ไหมครับ ก็คือเอานี่นะครับ ไปจุ่มไว้ในดินนะครับ ตอนนี้น้ำไหลแล้ว ผมจุ่มไว้ในนี้เลยนะ หยุดทันทีเลยเห็นไหมครับ อ่า แต่ไม่ควรทำอย่างนี้นะ อันนี้ผมทดลองให้ดูนะ แล้วผมปุ๊บจะดูดเลย ปรากฏว่าครับ น้ำหมดแล้ว น้ำหมดแล้ว ผมปิดก่อน โอเค อันนี้ก็ให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ เทน้ำตรงนี้ก่อน โอเค เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่า ถ้าเราเปิดปุ๊บแล้วเนี่ย แล้วตรงนี้แห้งอยู่นะครับ เขาก็จะทำไม อ่า เดี๋ยวผมจุ่มไว้ในนี้เลยดีกว่า เพราะฉะนั้นทำไมครับ เขาจะดูดน้ำมานะครับ เดี๋ยวพอตรงนี้มีน้ำมาปั๊บเนี่ย ทำไมครับ เขาจะปิดโดยอัตโนมัติเลยนะ อ่า ระดับน้ำตรงนี้กับตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิด เดี๋ยวจะน้ำไหลนะ แล้วเดี๋ยวจะปิด น้ำก็จะปิดเองอัตโนมัติเมื่อ อ่า มีความชื้นเกิดขึ้น โอเค เริ่มเลย เรามาดูกัน เดี๋ยวก็จะปิด นะ ปิดไหมเอ่ย ปิดไหมเอ่ย ปิดแล้วครับ เพราะว่าเห็นไหมไฟตรงนี้ติดละ รีเลย์ตรงนี้ทำงานละ นี่ครับ รีเลย์ทำงาน นี่ อันนี้คือลักษณะของ ทำไมครับ หมายความว่ากระถางนี้มีความชื้นของน้ำมาแล้ว ปั๊มก็หยุด แต่นี้ถ้าแห้งก็จะดูดใหม่ เดี๋ยวผมยกขึ้นนะครับ ไม่มีความชื้นแล้วก็จะดูดใหม่นะครับ ดูดใหม่ใช่ไหมครับ หยุด นี่ครับลักษณะของ อ่า เครื่องรดน้ำอัตโนมัติ จริงๆไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นได้นะครับ ก็อาจจะถ่ายน้ำจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง โดยมีเซ็นเซอร์ตรงนี้ก็ได้นะว่าถ้าน้ำเนี่ย ทำไมครับ น้ำนี่ลดลงไปก็เพิ่มน้ำได้ โดยจุดนี้เป็นตัวอะไรครับ ตัวจ่ายน้ำ อันนี้ก็จะต้องอาจต้องมีปั๊มอะไรสักอย่างมาดูดน้ำเข้าถังนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง เดี๋ยวเราก็ ไปดูวงจร ที่ ต่อตรงนี้อันนี้ต้องระวังแล้วอยู่ใกล้มากเลยครับ นะอยู่ใกล้กันไม่ได้นะครับอันตราย โอเคครับแล้วก็วงจรรายละเอียดทั้งหมดอันนี้นะครับก็ถ้าซื้ออุปกรณ์จากทางบริษัท AppSoftTech นะครับเดี๋ยวเราก็จะมีรูปวงจรให้ชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็แสดงเห็นตัวอย่างการใช้ เครื่องรดน้ำอัตโนมัตินะครับโดยที่มีรางธารมีรีเลย์ตัวหนึ่งแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณมากครับ